สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่องกัปตัน DIY นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับนี่แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูว่าที่งาน Motor Expo เนี่ยมีรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ๆ อะไรบ้าง แล้วก็มีค่ายไหนที่มาทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูบูธแรกก่อนเลยนะฮะนี่เมื่อกี้เพิ่งดูเปิดตัวราคา MG4 มานะ ไม่รู้ถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ นี่นะฮะก็เปิดตัวไปแล้วนะครับสำหรับ MG4 Electric นะครับ แต่ว่างาน Motor Expo ในครั้งนี้เนี่ยจะไม่ได้เปิดMG EP Facelift นะครับ ก็ยังไม่มีนะ ซึ่งราคาออกมานะครับก็เป็นรุ่น D นะครับ ก็คือตัว Standard เนี่ยมันจะอยู่ที่ 869 นะครับ แล้วก็ตัว X นะครับ ตัวท็อปจะอยู่ที่ 969 นะ ผมจองตัวท็อปไปนะครับ 969 ก็เป็นราคาหลังจากที่หักส่วนลดแล้วนะครับนะนี่ก็เป็นสีดำนะครับดำสี จะเหมือนกันหมดเลย มีดำ มีเทา มีขาวนะครับ แล้วก็แดง ส่วนรุ่น X จะมีสีพิเศษก็คือสีฟ้านะฮะ และตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาแสดงนะครับว่าภายในของเจ้า MG4 เนี่ยมันมีอะไรนะครับยังไงนะ ตรงนี้ก็จะเป็น Nebula Platform นะฮะ ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 51 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็ตั้งอยู่บนแชสซีของรถนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการบรรจุแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบบ CTP นะครับ หรือว่า Cell to Pack แล้วนะ แล้วด้วยความพิเศษของ MG4 ตัวนี้นะฮะเขาก็จะเป็นมอเตอร์ขับหลังนี่จะเป็นมอเตอร์ขนาด 170 แรงม้า 250 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้เลยนะ อยู่ด้านหลังนะครับ จะสังเกตว่าที่ตัวแพ็คแบตเตอรี่นะฮะ connector สีส้มๆนะ มันก็จะหันมาด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัว 3 จุกของ ZS EV ที่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำเข้านะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้มันก็จะอยู่หันมาทางด้านหลัง แล้วก็การจัดเรียงมันก็จะไม่ใช่เป็นแนวตั้งแบบ ZS EV นะครับ การจัดเรียงของตัวแพ็คแบตก็ดีนะครับ แล้วก็ตัวจุกเนี่ยจะเป็นแนวนอนนะ ก็จะค่อนข้างหมดห่วงเรื่องปัญหาน้ำเข้าไปเลย แล้วก็ตัวแพ็คแบตเตอรี่ก็จะรวมอยู่ในส่วนของตัวถังรถนะครับแล้วก็ข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งของ MG4 ก็คือเป็นช่วงล่างหลังเนี่ยจะเป็น five link นะฮะ five link ก็จะค่อนข้างดีเลยนะ จากที่เราไปทดสอบการขับขี่มาแล้วนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่บูธของเลเว่นะครับ หรือว่า BYD นั่นเอง และด้านหน้าของเรานะครับก็คือ BYD Dolphin นะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็กำลังลอยคอรอคอยอยู่นั่นเองนะครับ นี่หน้าตาของเจ้า Dolphin นะครับ สีเขาเป็นสีชมพูพาสเทลเลยทีเดียวนะฮะ ก็เป็นไซส์เล็กนะ ที่เปิดประตูก็เป็น แบบปกติมาตรฐานนะครับ ล้อก็จะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ 20550 นะใช้ยาง เฉาหยาง <laughs> แผงข้างประตูตรงนี้ก็เป็น PVC นะครับ อันนี้ก็เป็น มีบุหนัง เป็นน่าจะเป็น PVC นะครับ นิ่มๆนิดนึง ตรงนี้ก็เป็น PVC แข็งๆนะครับ มีช่องเก็บของตรงนี้ จกไฟฟ้า นี่มือเปิดนะ มือเปิดประตูก็เป็น แนวแบบแปลกๆอย่างเงี้ย เสาด้านหลังของดอลฟินนะครับ ก็จะเป็นทึบๆแบบนี้นะ แล้วก็มีลวดลาย จากการสัมผัสเนี่ยก็คือเป็นลายแบบ เป็นลายนูนนะ ไม่ใช่เป็นแค่แบบเป็นสีเฉยๆนะ เป็นลายนูนนะ เนี่ย ตรงนี้ก็ ทึบไปเลยนะครับ หลังคาเป็นหลังคานี่นะ พาโนรามิก มีครีบฉลาม ด้านหลังก็มีเป็นสปอยเลอร์มาพร้อมไฟฝังไฟเบรกเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนี่ก็เป็นไฟยาวแบบนี้เลยนะ นี่นะ นี่แล้วก็มีสัญลักษณ์ Build Your Dream นะครับ นี่นะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ เป็นแมนนวล แต่ช่องเก็บของนี่ค่อนข้างลึกเลยนะดูเนี่ย ลงไป ลึกอยู่พอสมควรนะครับ หยังเนี่ย สำหรับตัวนี้นะฮะก็เป็น BYD ฮั่นนะครับ ก็ตัวนี้ผมเคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ขับนะฮะก็เป็นภายนอกภายในนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนตัวที่ น่าจะเหมือนตัวที่เราไปที่ลาวนะครับ ตัวที่ลาวนั่นคือตัวท็อปเลยอีกต่างหากนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะคล้ายๆกันนะนี่ มีไฟ ด้านในด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปเร็วๆเลย เพราะว่าเราเคยรีวิวไปแล้ว นะแล้วอันนี้นะครับน่าจะหลายคนน่าจะรอคอยอยู่นะ BYD Seal นะครับ ในหมุนโชว์ด้วยนะ หมุนโชว์ด้วยนะ มือเปิดประตูก็มันเด้งออกมาได้ด้วยนะฮะดู สวยงามเลย สวยมากเลย มันคล้าย เทสลาเหมือนกันนะเนี่ย แต่ดูหรูกว่า นี่ละคันนี้นะครับ BYD ถังนะฮะ EV นะโห หลายคนรออยู่นะครับตัวนี้เป็น EV ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ มาดูล้อกันก่อนเลยนะครับเป็นล้อขอบ 21 นะยาง 26545 นะครับ มิชลินนะครับเป็นยางมิชลิน Pilot Sport เป็นไฟฟ้าด้วยนะเป็นไฟฟ้าด้วยตัวนี้ แล้วก็ที่นั่งด้านในเขาแยกนะเป็นเบาะแยกเลยนะ3แถวนะครับ ด้านหลังนี่นั่งได้สบายเลยนะ เบาะนี้ก็สบายเนี่ยที่เท้าแขนนี่มีปีกด้วยนะ มีแอร์หลังแยกนะครับ กระจกมองข้างเขาก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะมาฝังกับพร้อมไฟเลี้ยวเข้าไปด้วยนะฮะ ก็ยังไม่เข้าไทยนะตอนนี้ก็มี Atto 3 อย่างเดียวนะครับ และตอนนี้นะก็มาที่บูธของ Great Wall Motor นะครับนี่แล้วเรามาดูกันว่า เขาจะมีอะไรใหม่ๆมาโชว์เราบ้าง ทันเดนและนี่ก็คือนะครับ Ora Grand Cat จะ Lightning Cat หรือจะอะไรก็ไม่รู้นะฮะนี่อันนี้เขาเรียกว่า Grand Cat นะครับ สีพาสเทลอีกแล้วนะครับทรงก็ ดูแบบว่า สปอร์ตสปอร์ต modern modern นิดนึงแต่อันนี้ผมไม่ชอบทรงวันนี้นะฮะ ก็ยางใช้มิชลิน Pilot Sport นะครับ EV ด้วยนะ Pilot Sport EV นะครับ ก็มาพร้อมเป็นล้อขนาด 19 นิ้วนะฮะ 2 3 5 4 5 15 นะนี่มือเปิดประตู เปิดคล้ายๆเทสลาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเปิดไม่ได้นะเขาล็อกอยู่ นี่นะเปิดเหมือนเทสลา แต่เปิดไม่ได้เฮ้ยแต่เป็นพวงมาลัยขวาแล้วนะเอาที่ โหนี่ดูข้างใน ตัวคอนโซลกลางนี่เขายิงยาวมาเลยนะแล้วก็มีช่องว่างด้านล่างนิดนึงนะครับ มันยังเข้าไม่ได้นะก็เลยเปิดให้ข้างในให้ดูไม่ได้นะครับ แล้วก็ นี่แถวหลังบ่อแถวหลังมองไม่เห็น นี่นะฮะ โลโก้ Ora นะ นี่เขาชื่อว่า Grand Cat ป้ายน่ารักมากเซ็นเซอร์ก็มา เยอะเลยนะครับ ด้านหลัง อ้าวนี่มันเป็นโค้งๆแบบนี้นะ ยาวเลยนะครับ เป็นกระจกด้วยนะคือมองเห็นข้างในอ่ะอันนี้มองไป <laughs> น่าจะร้อนอยู่นะ อันนี้ไฟก็คล้ายๆเบนซ์รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะ นี่นะครับพวงมาลัย ก็มีโลโก้ Ora กระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถนะครับก็มีฝังไฟเลี้ยวอยู่ด้านใน เป็นพวงมาลัยขวาแล้วนะ อันนี้ก็เป็น Ora Goodcat นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Goodcat GT นะ ใครจองไว้ได้รถกันหรือยัง อันนี้ก็เป็นบูธของโวลต์นะฮะโวลต์รถไฟฟ้าขนาดเล็ก ตรงนี้ก็จะเป็นบูธของ ส่วนหนึ่งของ EVMe นะครับอันนี้จะเป็น Swap and Go นะ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับแล้วก็มีสลับแบตได้ตรงนี้นะเดี๋ยวเราเข้าไปดู นี่นะฮะก็เป็นสถานีสลับแบตของเขานะ นี่ชาร์จอยู่เห็นไหม ชาร์จอยู่นี่ไม่มีละออกไป นี่ก็เป็นรูปร่างของแบตเขาเนี่ยตัวนี้ แล้วอันนี้ก็เป็น บูธของเกียร์นะครับเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ EV6 สีเทาด้านนะสวยมากเลยนะครับตัวนี้ ดูไฟดูไฟโอ้โหนี่ สวยหรูมาก เป็นสีเทาด้านนะ แต่กระจกมองข้างก็จะ เป็นสีดำนะครับคนละสีกับตัวรถแล้วก็เสาตรงเสา A เนี่ยก็จะเป็น สีดำยาวไปเลย หลังคาก็เป็นซันรูฟนะครับ ซันรูฟ ตัวนี้ก็เป็นสีดำฮะเขาเล่นสีนะไม่ได้ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมด ที่เปิดประตูนี่ ดูข้างในกัน แผงข้างประตูตรงนี้หุ้มหนังนะครับนิ่มดี นี่ดูเป็นเงาเงามันเลยนะรูนะกระจกไฟฟ้า หมดเลยช่องตรงนี้นี่ โอ้โหลำโพงเขาไฮโซมาก นี่แป้นเบรกปรับคันเร่งนะฮะ พวงมาลัย เป็นไง สวยถูกใจไหม อันนี้คอนโซลกลางนะฮะถ้าเป็นเกียร์ตรงนี้นี่ start button นะนี่ว่าอันนี้น่าจะเป็น wireless charging ด้วยมั้ง นี่นะเขาดูทำแบบว่าหรูๆเลยนะเบาะก็เป็น two-tone นะครับนี่แล้วก็มีเจาะรูด้วยนะตรงนี้เป็นหนังกลับ มีซันรูฟข้างบนนะฮะ เดี๋ยวดูฟังเสียงปิดประตูก่อนนะฟังเสียงปิดประตูเป็นไง โอ้โหแน่นๆเลยแน่นๆเลย นี่ เบาะด้านหลังกว้างอยู่นะกว้างอยู่ มีลำโพงข้างหลังด้วย นี่ยางเขานะครับก็เป็น2 3 5 5 5 19 นิ้วนะครับ โลโก้เกียร์ ดูท้ายนี่ท้ายโอ้โหนี่เหมือนอย่างกับเครื่องประดับเลย ท้ายก็กว้างนะครับเก็บของได้เยอะเลยทีเดียว นี่ไฟท้ายไฟฟ้านะฮะ โอ้โหเสียงปิดเงียบมากเลยนะไม่ตึ้งไม่อะไรนะครับ ดูตอนเปิดดูตอนเปิดนี่ และตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Neta S นะครับโอ้โห นอกจาก Neta V ที่คนให้ความสนใจในการจองกันเยอะนะครับแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวน่าจะได้ใกล้จะส่งมอบแล้วเพราะว่า เซ็น MOU เรียบร้อยแต่อันนี้ครับไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับ ก็คือ Neta S เทรนโอ้โหมันเปิดปีกมาแบบนี้ อันนี้ประตูมันเสียป่ะครับเนี่ยประตูเสียป่ะทำไมมันเปิดแบบนี้ ประตูเสียป่ะใครเดินชนประตูเสียอ๋อมันเป็นแบบนี้ ประตูมันเปิดแบบนี้โอ้โหเป็นไง นี่นะครับอ่ะมาดูล้อก่อนล้อ นี่เดี๋ยวนี้มันเทรนขอบ19หรือเปล่าเนี่ย2 4 5อันนี้ หน้ายางกว้างนะฮะ2 4 5 4 5ด้วย19ก็น่าจะมีความนุ่มนวลอยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วดูล้อเขาไง รูเยอะมากคาลิเปอร์สีเขียวเลยนะครับมากับรถสีเขียว แล้วก็มีการ เล่นสีตรงนี้ด้วยนะสวยมาก นี่มีกล้องนี่มีกล้องมีกล้อง มีกล้องโอ้โหนี่ส่องกัน เห็นหมดเลยนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มาพร้อม ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว มือเปิดประตูเป็นแบบนี้นะนี่ เป็นประตู ข้างเป็นแบบปีกนกเปิดมาแบบนี้นะครับนี่ โอ้โหภายในโดนไหมล่ะสีส้มเลยนะครับ นี่มาพร้อมโลโก้เนต้านะนี่เป็น ตัวทัมวิวนะครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนแบบนี้เบาะนี่สปอร์ตมากเฮ้ยโหอันนี้เป็นหนังกลับนะเนี่ยเป็นหนังกลับแล้วก็เป็น เจาะรูอันนี้ โอ้โหแล้ว ที่วางเท้าเขานี่ลาย Kevlar ด้วยโอ้โหนี่ เฮ้ย ไม่ธรรมดานี่ดูจอนะครับ จอใหญ่เป็นแนวตั้งนะ มีที่วางแก้วตรงนี้นะ ไอ้ยา อ๋อดันไปแล้วก็กดอันนี้มันเป็น มันเป็นเริ่มเหมือนสปริง แล้วก็ดันเข้าไป โอ้โหนี่ smooth มากนะครับตรงนี้นี่เป็น wireless charger ด้วยนะ มันมีวางแก้วน้ำ2ใบนะครับ เบาะแถวหลังนี่กว้างอยู่นะเนี่ยดูจากตรงนี้นะครับการปรับเบาะเนี่ย legroom เหลือๆเลยนะเอาไปดูข้างใน นี่มีที่วางของนี่เปิดมาแบบมันเป็นแนบแนบแบบนี้ ใช้ได้มีแอร์หลังด้วย แล้วก็ซันรูฟนี่ยาว ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะฮะขอบอกเฮ้ยแต่มันแบบ เขาสะท้อนมากเลยตรงนี้ นี่นะฮะเป็นซันรูฟยาวมานี่เลย ยาวมานี่เลยแล้วก็มีสปอยเลอร์ตรงนี้ด้วย ที่น่าสนใจนะครับก็คือตัว Neta S ตัวนี้นะนอกจากเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้แล้วเขายังขับ4ด้วยนะคือมอเตอร์หน้าหลังเลยนะครับสุดยอดมาก แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ก็ยังเป็น cell to module อยู่นะครับก็ ไม่ได้เป็น cell to pack นะเพราะนั้นเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรก็สามารถเปลี่ยนเป็นโมดูลได้นะครับ และนี่นะฮะก็ Neta V นะใครที่จองไว้ก็เตรียมรับรถได้เลยเพราะว่าเขาเซ็น MOU เรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากรอมานานนะครับตอนนี้เขาก็ได้ผู้ร่วมทุนใหม่แล้วนะก็ติดตามกันนะครับว่าการส่งมอบจะ สะดวกรวดเร็วขนาดไหน แต่บอกเลยประหยัดแน่นอนนะครับ Neta V แล้วตอนนี้นะฮะก็มาที่บูธของ Hyundai นะครับอันนี้เป็น Ioniq 5 นะตัวนี้ก็ดีเลยทีเดียวนะครับตัวนี้ก็เจ๋งเลย โอ้นี่ที่ชาร์จเขานะ มันเป็นเอาปลั๊กไฟบ้านมาแปลงแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ V2L เนี่ยเป็น V2L นะ นี่ไง เนี่ย เป็นอะแดปเตอร์เขานะฮะ V2L แปลงก็ Hyundai Ioniq 5 นะตัวนี้ เปิดไม่ได้ เปิดก็เหมือน Tesla เหมือนกันนะครับ ใช้นิ้วโป้งแต่ว่าเขาล็อกอยู่ ดูด้านใน แต่ว่าแต่อันนี้ครับเราให้ดู Hyundai Ioniq 6 โอ้โหเป็นไงเจ๋งมากตัวนี้ อย่างล้ำขอบอก นะฮะนี่สีดำสวยมากมาดู เป็นล้อขอบ20นะครับ245 40 20นะครับแล้วก็ลายนี่มาพร้อมโลโก้ฮุนไดแบบนี้นะ เข้าได้ไหม ยังเปิดเข้าไปไม่ได้นะครับแต่ว่าให้ดูนะ นี่มีความล้ำมากเลยเนี่ยสปอยเลอร์เขานี่มีเป็นลาย Kevlar ด้วยนะเคิร์นคาร์บอน แต่มันเหมือนแบบ เป็นลาย นูนๆ3มิตินะครับนี่โลโก้ฮุนได ไฮโซสุดๆไฟท้ายดูไฟท้ายซะก่อน เซ็นเซอร์มารอบคันเลยนะครับ มีกล้องมองหลังนี่ กล้องมองหลัง แล้วอันนี้คืออะไรดูนะฮะ ไฟเลี้ยว ดูซะก่อน แล้วตรงนี้ก็เป็นบูธของ EGAT นะครับ Elexa by EGAT สำหรับเครื่องชาร์จตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่น Quasar นะครับตัวนี้จะเป็น Bidirectional นะสามารถที่จะ ชาร์จรถก็ได้นะครับดึงไฟจากรถออกมาได้แต่ตัวของ รถเนี่ยต้องมีฟังก์ชันในการที่ดึงไฟออกมานะครับ แต่ว่าตอนนี้รุ่นนี้เขาจะมีแต่หัวที่เป็น CHAdeMO เพราะนั้นเนี่ยรถที่ใช้ได้ก็จะเป็นพวก Mitsubishi PHEV ตัว Outlander นะครับแล้วก็ Nissan Leaf นะครับก็จะใช้ได้นะยังไม่มีหัว CCS นะครับแต่ว่า ถ้ามีหัว CCS เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้มันมีรถ แบรนด์จีนหลายแบรนด์แล้วที่สามารถทำฟังก์ชัน V2L ได้นะก็อนาคตก็จะอาจจะใช้ได้นะครับนี่ Bidirectional นี่ใครที่แบบมีความหวังว่าอยากจะทำ Vehicle to Home นะฮะก็เนี่ย ตัวนี้ใช้ได้เลย สำหรับงาน Motor Expo ในปีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะมีประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามารอติดตามว่า รายละเอียดอย่างอื่นของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ จะมีอะไรนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเทียบกับเมื่อ 2 ปีที่แล้วงาน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ในปีหน้าเนี่ยน่าจะเยอะกว่านี้อีก แว่วๆมานะครับว่า Neta U Pro จะให้จองเนี่ยในช่วง Motor Show ปีหน้า แล้วก็ Neta S ก็จะมีให้จองเนี่ยใน Motor Expo ในปลายปีหน้า เรามาลุ้นกันว่าข่าวนี้จะจริงไม่จริงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Neta S นะครับ สำหรับการมา Motor Expo ในครั้งนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็ใคร มาดู Motor Expo ในครั้งนี้แล้วนะครับ มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยว่าชอบไม่ชอบหรือว่าถูกใจไม่ถูกใจอะไรนะครับ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันใต้ description ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ อย่าลืมนะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องเรานะครับ สามารถกดเลี้ยงกาแฟผมได้ที่ใต้ description ด้านล่างเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ